ครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับก็คือเรื่องของการดำรงชีวิตของพืช นะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับให้นักเรียนใช้นะครับหนังสือของ สำนักพิมพ์พวนะครับจะเป็นนะครับ เรื่องที่2นะครับคือหน้านี้ นะครับนักเรียนใช้หนังสือ หน้านี้ประกอบไปด้วยนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ นะครับก็จะไปกระทั่งถึง นะครับประมาณหน้าที่59นะครับหน้าที่59ก็ให้นักเรียนใช้ อ่านหนังสือประกอบนะครับ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ เราจะเรียนเรื่องอะไรบ้าง นะครับก็มีเรื่องของการลำเลียงน้ำการลำเลียงในพืชการแพร่การออสโมซิสนะครับเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำและเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารของพืชใบเลี้ยงคู่และพืชใบเลี้ยงเดี่ยว การสังเคราะห์ด้วยแสง ความสำคัญของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม การสืบพันธุ์และการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืช ธาตุอาหารที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืช และสุดท้ายก็คือเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพเพื่อเพิ่มผลผลิตของพืชในท้องถิ่น นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะ พูดหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเรื่องของการลำเลียงน้ำ การลำเลียงในพืชการแพร่และการออสโมซิสนะครับ มาดูหัวข้อที่1นะครับการลำเลียงในพืชนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของการแพร่และการออสโมซิส แต่ก่อนที่เราไปถึงเรื่องการแพร่และการออสโมซิสนะครับให้เรามาดูว่าพืชมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นะครับนักเรียนดูภาพนี้ครับ ตอนนี้คือต้นมะเขือเทศนะครับ จะเป็นตัวอย่างของ ตัวอย่างพืชนะครับ ต้นมะเขือเทศนะครับมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นะครับส่วนประกอบหลักๆของพืชนะครับหลักๆเลยนะครับหลักๆก็จะมีอยู่4อย่าง นะครับเริ่มต้นจากดอกนะครับ พืชในโลกนี้ นะครับส่วนมากจะเป็นพืชที่มีดอก นะครับโดยส่วนน้อยจะไม่มีดอกเช่นพวกมอสพวกเฟิร์นนะครับพวก ต้นตีตุ๊กแก นะครับผักกูดผักแว่นพวกนี้จะไม่มีดอกแต่โดยส่วนมากพืชที่เรามองเห็นในโลกนี้นะครับส่วนมากจะมีดอกนะครับหน้าที่ของดอกทำอะไรบ้าง นะครับหน้าที่ของดอก ก็จะมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์นะครับการสืบพันธุ์ของพืช นะครับเพราะว่าในดอกจะมีเซลล์สืบพันธุ์นะครับมีเกสรตัวผู้ นะครับในเกสรตัวผู้ก็จะมี ละอองเรณูอยู่ นะครับในเกสรตัวเมียก็จะมี ไข่ นะครับซึ่งก็จะใช้ในกระบวนการสืบพันธุ์นะครับทำให้พืชนั้น ไม่เกิดการสูญพันธุ์นะครับต่อไปเป็นใบ นะครับหน้าที่หลักของใบก็คือสร้างอาหารให้แก่พืช นะครับถ้าสังเกตดูนะครับใบของพืช นะครับส่วนใหญ่จะมีสีเขียว นะครับที่มีสีเขียวเพราะว่าเขามีคลอโรฟิลอยู่นะครับมีคลอโรฟิลซึ่งอยู่ภายในคลอโรพลาสต์ หน้าที่ของคลอโรฟิลก็คือจะ สร้างอาหารโดยกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับเพราะนั้น หน้าที่หลักๆของใบนะครับก็คือสังเคราะห์แสงแต่ว่านะครับ ให้เรียนเข้าใจอย่างนี้ว่าส่วนใดก็ตามที่มีสีเขียว นะครับจะมีคลอโรฟิลอยู่ไม่ว่าจะเป็นรากเป็นลำต้นเป็นกิ่งก็ดี จะเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงหมดนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่ใบ นะครับ ต่อไปลำต้น นะครับลำต้นหน้าที่หลักก็คือจะชูกิ่งชูใบให้ได้รับแสงนะครับ สังเกตดูต้นไม้ถ้ามันเกิดขึ้น เบียดกันชิดกันถี่กัน นะครับต้นไม้เหล่านั้นจะมีขนาดความสูงที่สูงมากนะครับเพื่อ ให้ใบนะครับได้รับแสงเพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงด้วยในการสร้างอาหารนะครับสุดท้ายก็คือราก นะครับรากนี้ก็อยู่ใต้ดิน หน้าที่ของรากคือยึดลำต้น นะครับดูดน้ำดูดอาหารจากพื้นดินนะครับโดยใช้ ขนรากนะครับตัวนี้ก็คือส่วนประกอบหลักๆของ ต้นไม้นะครับจะมีดอกมีใบมีลำต้นแล้วก็มีรากนะครับ นะครับต่อไปมาดูการลำเลียงในพืชนะครับ พืชต้องมีการลำเลียงน้ำและ อาหาร นะครับจากรากนะครับไปยังบริเวณที่มีการสังเคราะห์แสงนะครับ บริเวณที่มีการสังเคราะห์แสงนะครับส่วนใหญ่นะครับที่พูดไปเมื่อกี้คือส่วนที่เป็นใบ นะครับส่วนที่เป็นใบเพราะใบนี้จะมี คลอโรฟิลอยู่นะครับ หรือส่วนใดก็ตามที่มีสีเขียวนะครับทีนี้ ขอพูดเรื่องของการสังเคราะห์แสงก่อนนะครับกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนะครับกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนี้ นะครับจะใช้ นะครับ ปัจจัยอยู่4อย่าง นะครับ1ก็คือต้องมีน้ำ นะครับ2นะครับก็จะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์3มีแสงสว่างนะครับ4ก็ต้องมีคลอโรฟิลล์นะครับเมื่อสังเคราะห์แสงเสร็จนะครับพืชให้อะไรออกมาบ้าง นะครับเมื่อกระบวนการสังเคราะห์แสงเสร็จสิ้นนะครับก็จะ ให้ออกซิเจนออกมานะครับซึ่งก๊าซออกซิเจนนี้ก็จะเป็นก๊าซที่มนุษย์เรานำมาใช้ในกระบวนการหายใจนะครับได้น้ำตาลแต่เพื่อจะเปลี่ยนน้ำตาลให้กลายไปเป็นแป้งนะครับเก็บสะสมไว้ที่ ใบที่ผลที่รากนะครับที่มนุษย์เราสามารถนำมารับประทานได้นะครับแล้วก็ให้น้ำออกมาด้วย นะครับนี่คือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงโดยคร่าวๆทีนี้เรามาดูว่าน้ำนะครับน้ำซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยป้อนเข้าของกระบวนการสังเคราะห์แสงนี้นะครับน้ำจะถูกดูดจากราก นะครับน้ำจะอยู่ในดิน และจะถูกดูดโดยรากนะครับส่งไปยังลำต้นผ่านไปที่ใบนะครับโดยส่วนของรากนะครับที่มีบทบาทสำคัญในการดูดน้ำ นะครับดูดอาหารก็คือขนราก นะครับคือขนรากนะครับขนรากจะมีหน้าที่ดูดน้ำและอาหารนะครับจากดินบริเวณรอบๆรากเข้าสู่ต้นไม้ นะครับขนรากเป็นส่วนหนึ่งของเซลล์ผิวราก นะครับขนรากเป็นส่วนหนึ่งของเซลล์ นะครับมีลักษณะเป็นขนสีขาวเส้นเล็กๆยาวประมาณ 0.1 เซนติเมตร นะครับลักษณะอ่อนนุ่ม ถ้าเรียนสังเกตดูต้น ถั่วงอกนะครับที่เราเพาะนะครับ เมื่อดึงออกมาปั๊บมันจะมี ขนรากลักษณะเส้นขาวๆเล็กๆนะครับอยู่ที่ราก นะครับ ขนรากนี้ ก็จะทำหน้าที่ในการดูดน้ำนะครับช่วยเพิ่มปริมาณนะครับช่วยเพิ่มพื้นที่ในการดูดน้ำเข้าสู่ลำต้นนะครับผ่านไปผ่านลำต้นส่งไปที่ใบนะครับ ถ้าดูจากรูปนะครับ ตรงปลายสุดของรากนะครับเราก็เรียกว่าเป็นปลายรากนะครับ ซึ่งเป็นส่วนของที่เป็นหมวกรากด้วย นะครับ สังเกตดูบริเวณปลายรากจะไม่มีขนรากนะครับเพราะส่วนที่เป็นปลายรากนี้จะเป็นส่วนที่กำลังจะมีการเจริญเติบโตนะครับก็จะมีการ ยืดยาวนะครับขนรากก็จะเกิดไล่ตามมานะครับตัวนี้คือลักษณะของขนราก นะครับ ต่อไปครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า รากนั้นนะครับมีลักษณะไงบ้าง นะครับ การงอกของรากนะครับจะงอกตามแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือจะดิ่งลงเข้าสู่หาแรงโน้มถ่วงของโลกแสดงว่า สิ่งเร้าที่เป็นปัจจัยในการงอกของรากอีกอย่างหนึ่งก็คือแรงโน้มถ่วงหรือเรียกว่าแรงดึงดูดของโลกนั่นเองนะครับ หน้าที่ของรากก็คือยึดลำต้นไว้กับดินนะครับแล้วก็ดูดน้ำดูดอาหารจากดินนะครับ และรากของพืชบางชนิด นะครับรากของพืชบางชนิดยังทำหน้าที่เก็บสะสมอาหาร ที่เราเรียกเป็นหัวต่างๆนั่นแหละนะครับนั่นคือรากนะครับเช่นต้น มันแก้วนะครับแครอทพวกนี้ นี่คือรากที่ทำหน้าที่ในการสะสมอาหาร นะครับหรือรากบางชนิดยังสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ เห็นไหมครับถ้ามีสีเขียวนะครับก็จะเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้เช่นรากของกล้วยไม้ นะครับรากของพลูด่าง นะครับตัวนี้คือลักษณะของ รากของพืชนะครับที่ ทำหน้าที่การสะสมอาหาร นะครับรากของมันแก้วรากของแครอท นะครับแล้วก็มี รากของพืชอีกหลายชนิดนะครับที่ทำหน้าที่สะสมอาหารเช่นรากของเผือก ของมัน นะครับหัวเผือกของมันที่เรานำมากินนั่นคืออาหารที่พืชสะสมไว้นะครับ นะครับต่อไปเราจะมาดูหัวข้อการแพร่นะครับและการออสโมซิสนะครับ การแพร่ นะครับมาดูตรงนี้ก่อนน้ำและธาตุอาหารนะครับจะเคลื่อนที่เข้าสู่เซลล์พืชด้วยกระบวนการแพร่ นะครับทั้งน้ำและสารอาหารนะครับจะเข้าสู่เซลล์ของขนรากนะครับรากพืชโดยกระบวนการแพร่ นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นการกระจายอนุภาคของสาร คำว่าอนุภาคของสารก็คือ สารตัวอื่นที่ไม่ใช่น้ำยกเว้นน้ำนะครับ สาร ที่มีความเข้มข้นมาก คำว่าเข้มข้นมากก็คือมีน้ำอยู่น้อย มันเข้มนะครับมันเข้มข้นก็คือมีน้ำน้อย นะครับสารจะเกิดการเคลื่อนที่จากบริเวณที่มี ความเข้มข้นมาก นะครับไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นน้อย นะครับเราเรียกกระบวนการกระจายตัวนี้ว่าเป็นการแพร่ <coughs> นะครับเป็นการแพร่ แล้วการแพร่จะหยุดเมื่อไหร่ นะครับการแพร่จะหยุดก็ต่อเมื่อความเข้มข้นของทั้งสองบริเวณ นะครับมันเท่ากันตรงนั้นก็จะไม่เกิดกระบวนการแพร่ นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น นักเรียนจุดไฟเอาง่ายๆจุดไฟ นะครับ สังเกตดูบริเวณกองไฟที่เรียนจุด นะครับจะมี ปริมาณควันค่อนข้างมาก ใช่ไหมครับ มากทีนี้ควันก็จะกระจายออกมารอบๆบริเวณ <coughs> นะครับรอบๆบริเวณที่เราก่อกองไฟนะครับ จะทำให้บริเวณที่อยู่ไกลออกไปมีปริมาณของควันที่เจือจางนะครับที่มีความเข้มข้นน้อยทีนี้ ถ้ากองไฟนั้นดับปั๊บ นะครับ ควันก็จะกระจายไปเรื่อยๆจนกระทั่งความเข้มข้นนะครับของควันนะครับทั่วบริเวณนั้นจะมีความเข้มข้นที่เท่ากัน นะครับเมื่อมีความเข้มข้นเท่ากันตรงนั้นก็จะไม่เกิดการเคลื่อนที่ของควันนะครับไม่เกิด การ กระจายของควันนี่คือตัวอย่างที่ให้เรียนเรา เห็นภาพง่ายๆนะครับง่ายๆ เดี๋ยวครูท้ายคลิปครูจะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับตัวนี้คือการแพร่ นะครับการแพร่จะเป็นการเคลื่อนที่ของสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นมากไปยังความเข้มข้นน้อยนะครับเข้าใจนะทีนี้มาดูการออสโมซิส การออสโมซิสจะเป็นการเคลื่อนที่ของน้ำเท่านั้นนะครับจะเป็นการเคลื่อนที่ของน้ำจากบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำความเข้มข้นต่ำก็หมายความว่ามันมีน้ำเยอะ นะครับจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารละลายต่ำ ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารละลายสูง ความเข้มข้นของสารละลายสูงก็แสดงว่ามีน้ำน้อย เอาง่ายๆน้ำมากจะเคลื่อนที่ไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อย นะครับน้ำมากคือความเข้มข้นน้อยน้ำน้อยคือความเข้มข้นมาก แต่มันจะต่างจากการแพร่ก็คือนะครับการออสโมซิสนะครับน้ำต้องผ่านเยื่อเลือกผ่าน นะครับ semi-permeable membrane ตัวนี้ นะครับถ้าเยื่อเลือกผ่านที่อยู่ในพืช ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ นะครับ คือผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะครับเราจะเรียกกระบวนการแพร่ของน้ำ เราจะเรียกว่าการออสโมซิสนะครับเพราะนั้นสรุปง่ายๆนะครับสรุปง่ายๆการแพร่ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของสารอื่นที่ไม่ใช่น้ำจากบริเวณความเข้มข้นมากไปยังความเข้มข้นน้อย ส่วนการออสโมซิสก็คือการเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีน้ำมากน้ำมากคือเข้มข้นน้อย นะครับไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อยน้ำน้อยก็คือบริเวณที่มีความเข้มข้นมากโดยผ่านเยื่อเลือกผ่าน นะครับสำหรับการแพร่จะไม่มีเยื่อเลือกผ่านนะครับแต่การออสโมซิสจะผ่านเยื่อเลือกผ่าน นะครับ เดี๋ยวต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนดูคลิปนะครับวิดีโอการทดลองนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบนะครับการนำเสนอเรื่องของการลำเลียงน้ำนะครับเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ก็มีการทดลองการแพร่ด่างทับทิมในน้ำมาให้น้องๆดูนะครับ เรามาดูกันเลยว่าพี่ทำไง อย่างแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือด่างทับทิมนะครับ เจ้าด่างทับทิมเนี่ยมีลักษณะเป็นเกล็ดๆสีม่วงๆนะครับ ซึ่งมีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่า โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนั่นเองนะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็คือน้ำกลั่นนะครับเราจะขาดน้ำกลั่นไม่ได้เลยนะฮะ ไม่งั้นจะไม่รู้ว่ามันจะแพร่ยังไงนะครับ โอเค ต่อไปนะครับพี่จะทำการตักเจ้าด่างทับทิมปริมาณครึ่งช้อนนะครับลงไปในน้ำกลั่นนะครับ เรามาดูกันเลยจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับน้องๆครับสังเกตไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ดูนะครับด้านก้นของบีกเกอร์เนี้ยจะมีความเข้มข้นของสารมากกว่าด้านบนของบีกเกอร์นะครับและน้องเห็นไหมครับเส้นสีม่วงๆจางๆตัวเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นฮะเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดการแพร่นะครับการแพร่นั้นเกิดขึ้นได้ไงการแพร่เกิดได้ขึ้นจากบริเวณความเข้มข้นของสารที่มาก ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารที่น้อยกว่านะครับผมแล้วเกิดพี่ทิ้งไว้นะครับสักพักหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เห็นไหมครับน้องสังเกตไหมครับว่าพี่ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับเป็นยังไงเกิดการแพร่ทั้งบีกเกอร์เลยนะครับเห็นไหมครับสีม่วงหมดเลยซึ่งน้องๆครับสังเกตได้ว่าตอนแรกนะครับที่พี่ทำการทดลองให้น้องดูนะครับด้านล่างของบีกเกอร์นั้นจะมีความเข้มข้นของสารมากกว่าด้านบนนะครับพอพี่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเกิดการแพร่จนเต็มบีกเกอร์เลยนะครับซึ่งการแพร่จนเต็มบีกเกอร์นี้เราเรียกว่าสมดุลการแพร่นะครับสมดุลการแพร่คืออะไรคือการที่สารเนี่ยครับแพร่จนทั่วทั้งบีกเกอร์นะครับเห็นไหมม่วงหมดเลย เห็นไหมครับ ต่อเลยนะครับวันนี้เราจะมาทำต่อเลยนะครับในเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการแพร่นะครับซึ่งพี่จะแบ่งเป็น2ปัจจัยนะครับปัจจัยที่1นะครับก็คือความเข้มข้นของสารนะครับแล้วก็ปัจจัยที่2นะครับนั่นคืออุณหภูมินะครับเรามาทำการทดลองกันเลยมาปัจจัยที่1นะครับนั่นคือความเข้มข้นของสารนะครับโอเคพี่จะใส่ด่างทับทิมลงไปในบีกเกอร์ทั้ง2บีกเกอร์นะครับโดยจะแบ่งเป็นบีกเกอร์ที่1ใส่ความเข้มข้นของด่างทับทิมน้อยนะครับอันนี้จะใส่มากกว่านะครับโอเคมาดูกันเลย อันนี้ใส่น้อยนะครับ อันนี้ใส่มากนะครับเต็มช้อนไปเลยเห็นไหมครับ โอเคครับเห็นไหมครับว่าบีกเกอร์ทางด้านซ้ายที่ใส่ความเข้มข้นของด่างทับทิมเนี่ยน้อยนะครับการแพร่เนี่ยจะไปได้ช้ากว่าบีกเกอร์ทางด้านขวาที่มีการใส่ด่างทับทิมมากกว่านะครับ ต่อไปนะครับเป็นการทดลองปัจจัยของที่2นะครับนั่นคืออุณหภูมินะครับแต่พี่จะใส่ด่างทับทิมตัวนี้ ในปริมาณที่เท่ากับบีกเกอร์แรกนะครับซึ่งน้อยๆนะครับไม่เยอะเรามาดูกันว่าระหว่างบีกเกอร์ที่1กับบีกเกอร์ที่มีอุณหภูมิที่ร้อนกว่าอันไหนจะมีการแพร่ได้เร็วกว่ากันนะครับโอเคดูนะครับ น้องๆเห็นไหมครับ ว่าบีเกอร์นะครับ2บีเกอร์นี้มีความเข้มข้นของสารที่ทำไมครับเท่ากันนะครับแต่น้องครับสังเกตไหมต่างกันตรงไหนต่างกันที่บีเกอร์นี้มีอุณหภูมิที่มากกว่านะครับโดยพี่เอาตะเกียงแอลกอฮอล์ครับมาตั้งไว้เพื่อให้อุณหภูมิมันมากกว่าเห็นไหมครับว่าการแพร่ของบีเกอร์นี้มีมากกว่าบีเกอร์ที่1เห็นไหมครับ น้องๆสังเกตดู โอเคครับก็จบไปแล้วครับการทดลองนี้สรุปการทดลองนะครับสรุปได้ว่า ความเข้มข้นของสารและอุณหภูมินั้นมีผลต่อการแพร่โดยที่ความเข้มข้นของสารที่มากนั้นจะแพร่ได้เร็วกว่าความเข้มข้นของสารที่มีระดับที่น้อยกว่านะครับและอุณหภูมินั้นมีผลต่อการแพร่นะครับถ้าเกิดอุณหภูมิที่มากจะทำให้การแพร่นั้นแพร่ได้เร็วยิ่งขึ้นครับ แล้วก็น้องๆนะครับพบกับการทดลองครั้งต่อไปได้ในเร็วๆนี้นะครับ